ขนาดนั้นแค่เอาเป็นข้ออ้างในการเล่นเฉย
โทรศัพท์ค้าง เออ very good มีคริสต์มาสเลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไก่เอ้ย
ๆใครด่าวะ
คนที่ใส่ไอ้นั่นอ่ะกระเป๋าปีกอ่ะเขามีปักธงด้วยผมดู stream เขาอยู่
<laughs> มึงวะเนี่ย
ปักธงให้ดูดิไอ้น้องชาย
<laughs>
ไอ้ไก่เอ้ยปักธงก็มาดิวะ
พี่โชว์ปักธงอ่ะพี่โชว์ปักธงเฮ้ยเวอร์ไอ้เหี้ยปักธง
เราเว้ย ไหนปักธงมาดิ
ไม่เห็น
เฮ้ยมึงมีบัตรเปล่าไอ้กระเป๋าปีกเนี่ยหนึ่งหนึ่งเปล่าอ่ะ
เอาเดี๋ยววะ
โอ้โหโคตรตึงเลยปักธง
แต่แล้วก็อยู่ในห้องน้ำบัดไอ้คนหนึ่งอ่ะ
พูดในห้องน้ำน่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันมาดิหนึ่งหนึ่งเปล่า
ไม่หนึ่งหนึ่งกับไกลครับขอโทษทีนะ
ไอ้เหี้ยมันหนึ่งหนึ่งกับกูดิ ต่อมึงสามก็ได้วะ
ไม่หนึ่งหนึ่งกับไก่ครับ
มึงมาดิมึงสร้างมาดิมึงสร้างมาดิไอ้เหี้ยไอ้น้องชายมึงสร้างมาเลยมึงสร้างมาเลย
เออเจนี่ใจเย็น อย่าไปด่าเขาดิเฮ้ยใจเย็น
นั่นน่ะสิด่าเขาเฉย
ครับขอ
ไม่หนึ่งหนึ่งกับ
มึงมาดิมึงพูดใครไก่ไอ้น้อง
เฮ้ยอย่าไปด่าเขาดิเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
กูอยากหนึ่งนะเออมันอยากยิงหัวไก่อ่ะ
สร้างดี
มึงมาเลยก็ได้อ่ะ
มาดีสร้างดี
ถึงมาดิ
กุ๊กกุ๊ก
อ่า
สร้างมาดิสร้างมาดิไอ้น้องเดี๋ยวกูขอมึงเป็นเพื่อนไอ้ไก่ มึงรับดิมึงรับดิมึงรับแล้วมึงหนึ่งหนึ่งกับกูไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่ามันอยู่
ไอจีจีเหรอ
มึงออกไปสร้างดิมึงออกไปสร้างดิ
คุยไก่
มึงออกไปดิ ไอ้มึงไม่มึงไม่กล้าเหรอ ไก่มันก็มาดิวะ
กระจอกท้าหนึ่งหนึ่งแต่ไม่มีบัตร
โอ้ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับไก่แล้วว่ะ ผมจะทำไงเนี่ย
ห้าห้าไก่ไก่ท้าหนึ่งหนึ่งแต่ไม่มีบัตร
มึงออกไปดิไอ้น้องเอ้ยมึงออกนะกูออกเลยเนี่ย
เฮ้ยปะนานๆทีก็จะแบบเนี้ยปะ
มึงมึงกลัวเหรอมึงกลัวก็พูดว่ากลัวดิเฮีย โอ้เกินกูอยาก กูอยากหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
มันไม่อยู่ที่
มามาออกมาหนึ่งหนึ่งดิออกมาหนึ่งหนึ่งดิมาดิมาดิออกมาหนึ่งหนึ่งดิอ่าอยู่ไหนวะ <laughs> มันชวนมา
เมื่อไรมึงจะสร้างวะ มึงกลัวเปล่า โอ้ไก่เฮียมึงหลีมึงออกมามึงสร้างดิห้องอ่ะ กูจะตบมึงเจ็ดศูนย์ให้ดู มึงจะสร้างหรือไม่สร้างวะ
โอเคได้ได้ โอเคไปพื้นฐานพื้นฐานเอาบัตรแดงสร้างกันเลย โอเค เข้ามาแล้วอะไรครับทุกคน รวดเร็ว มาเล่นทุกปืนอะตอนเนี้ยเอาแบบทีเดียวแบบปิดจ็อบทีเดียวเลยว่าคือคำพูดมันยาวแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เอ่ออะไรดีวะเฮ้ยซื้อปืนไม่ทัน แม่ง <laughs> ซื้อปืนไม่ทันวะ เอ้ามี airdrop ด้วยเหรอเพิ่งรู้ เอาเรื่องว่าหัวแตก หัวแตกว่ะคนดู เออไอวอ
สองร้อยดาว พี่ซีโดนเด็กตบ ห้าสิบห้าบวก
อ่ะหัวหัวแตกไป หนึ่งหนึ่ง
First blood.
เอาจบทีเดียวเลย
First blood.
เอาสไนมาวะ
First
จบละ พอไม่เล่นละ อ่ะเชิญเชิญ
สร้างทำอะไรอ่ะ สร้างเหมือนโง่เลยว่ะปรับไอ้วอไม่จำกัดเอ้ยไกลเกิน
กูว่าละ
ปักก็ไม่เป็น ปักธงโซดิปักธงซูดิ
ไม่ชอบปักโชว์ไก่ครับ เอา <laughs> ชุบกลุ่มนี่ เงียบเลยแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
ไก่เอ้ยออกไปซะ ไม่อยากเล่นแล้ว
เอา
เฮ้ยไก่มันเข้ามาทำไมวะมันเข้ามาหาพ่อ
ลบเพื่อนไก่อะ <laughs>